สรรเพชญนะคะ บุญญามณี สสสงขลาเขตหนึ่งค่ะได้แนะรัฐบาลต้องกล้าที่จะประกาศให้หาดใหญ่เป็นศูนย์กลางการเงินของภูมิภาคค่ะแล้วก็เร่งการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่สร้างงานสร้างโอกาสให้คนในพื้นที่ภาคใต้ค่ะ นายสรรเพชญ บุญญามณีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสงขลาได้ให้ความเห็นนะคะเกี่ยวกับสถานการณ์เศรษฐกิจในปัจจุบันว่าภาคธุรกิจนะคะกำลังกลับมาฟื้นตัวอย่างช้าๆหลังซบเซามานานหลายปีนะคะจากวิกฤตโควิด สิบเก้า และปัญหาเรื้อรังของภาคธุรกิจกลุ่ม เอส เอ็ม อี จำนวนมากคือการเข้าถึงแหล่งทุนทั้งทุนหมุนเวียนระยะสั้นและระยะยาวเพื่อเสริมสภาพคล่องเพิ่มทุนฟื้นกิจการรวมทั้งเริ่มต้นกิจการนะคะจึงเห็นโอกาสในการยกระดับเมืองหาดใหญ่สู่ศูนย์กลางการเงินแห่งใหม่ของภูมิภาค นายสรรเพชญ บุญญามณีนะคะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสงขลาได้กล่าวว่าการเข้าถึงแหล่งเงินทุนที่ราคาถูกทั้งเงินทุนหมุนเวียนระยะสั้นและเงินทุนระยะยาวมันเป็นปัญหามายาวนานและกลายเป็นข้อจำกัดโดยเฉพาะกลุ่ม เอส เอ็ม อี และสตาร์ทอัพเพราะว่าต้องยอมรับว่าการเริ่มต้นนับหนึ่งทางธุรกิจมันไม่ง่ายในภาวะปัจจุบันจึงคิดว่าจะแก้ไขปัญหานี้อย่างไรมันมีหลายข้อเสนอหลายแนวทางนะคะแต่ก็คิดว่าข้อเสนอที่ให้ยกระดับหาดใหญ่เป็นศูนย์กลางการเงินแห่งใหม่เทียบเท่าสิงคโปร์หรือว่าฮ่องกงนั้นเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะท้าทายเพราะว่าหาดใหญ่นั้นถือเป็นเมืองเศรษฐกิจที่มีต้นทุนสูงหากผลักดันให้สำเร็จนะคะจะเป็นปัจจัยที่ทำให้ภาคใต้พัฒนาไปอย่างก้าวกระโดดค่ะ นายสรรเพชญนะคะยังได้ให้ความเห็นต่อว่าพลวัตของหาดใหญ่ช่วงสามทศวรรษที่ผ่านมาสะท้อนให้เห็นว่าเมืองเติบโตมาจากการค้าการลงทุนจนส่งผลให้หาดใหญ่นั้นเป็นเมืองเศรษฐกิจที่ใหญ่ที่สุดของภาคใต้ประกอบกับทำเลที่ตั้งนะคะซึ่งนายสรรเพชญมองว่ามีความเป็นไปได้เปรียบเชิงภูมิรัฐศาสตร์นะคะซึ่งตั้งอยู่บนรอยต่อระหว่างไทยกับประเทศเพื่อนบ้านทั้งยังเป็นเมืองด่านชายแดนที่มีมูลค่าการค้าเป็นอันดับหนึ่งของประเทศโดยการค้าชายแดนไทยมาเลเซียในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีมูลค่ากว่า สามแสนล้านบาทคิดเป็นร้อยละ สามสิบเอ็ดจุดเจ็ดหก ของมูลค่าการค้าชายแดนทั้งหมดของไทยซึ่งส่วนใหญ่นะคะผ่านด่านศุลกากรสะเดาและประดังเบซานอกจากนี้ค่ะเศรษฐกิจหาดใหญ่นะคะและพื้นที่โดยรอบยังขึ้นอยู่กับการท่องเที่ยวดังจะเห็นได้ว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะมีนักท่องเที่ยวมาเลเซียมาเยือนไทยกว่า สองจุดเก้า ล้านคนคิดเป็นอันดับหนึ่งของนักท่องเที่ยวต่างชาติทั้งหมดค่ะ นอกจากนี้นะคะหาดใหญ่ยังเป็นศูนย์กลางการพัฒนาพื้นที่ระเบียงเศรษฐกิจภาคใต้ในปัจจุบันที่รายล้อมไปด้วยระบบเศรษฐกิจที่หลากหลายรูปแบบมาไปกว่านั้นหาดใหญ่ยังตั้งอยู่ในเขตการพัฒนาเขตเศรษฐกิจสามฝ่ายคืออินโดนีเซียมาเลเซียและไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะมีมูลค่าการค้ารวมกว่า เจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ดพัน ล้านเหรียญสหรัฐรวมทั้ง ไอ เอ็ม ที จี ที นะคะยังประกอบด้วยแผนการลงทุนเมกะโปรเจกต์ในอนาคตที่สนับสนุนโครงการพื้นฐานด้านคมนาคมและโลจิสติกส์ให้กับพื้นที่ภาคใต้อีกหลายโครงการนะคะเช่นโครงการมอเตอร์เวย์หาดใหญ่สะเดา สำหรับการผลักดันหาดใหญ่สู่ศูนย์เมืองศูนย์กลางการเงินแห่งใหม่ของภูมิภาคนั้นมองว่าจำเป็นจะต้องมีสามพร้อมค่ะ คือสภาพแวดล้อมพร้อม โครงสร้างพื้นฐานพร้อม และบุคลากรพร้อม ขณะเดียวกันนะคะยังเห็นถึงความจำเป็นที่หน่วยงานภาครัฐ อย่างสหภา อย่างสภาพัฒน์และแบงก์ชาติจะเข้ามาร่วมผลักดันในเรื่องนี้ การผลักดันให้หาดใหญ่เป็นเมืองศูนย์กลางการเงินจำเป็นจะต้องมีสามพร้อมเป็นอย่างน้อยค่ะ คือสภาพแวดล้อมพร้อม หมายถึงสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการประกอบธุรกิจ ดึงดูดนักท่อง ดึงดูดนักลงทุนให้เข้ามาตรงนี้จำเป็นจะต้องปลดล็อกข้อจำกัดต่างๆ ตั้งแต่การปฏิรูปกฎหมายที่เกี่ยวข้อง การลดขั้นตอนซ้ำซ้อน การคิดเรื่องสิทธิประโยชน์ทางภาษี การคุ้มครองและสิทธิประโยชน์อื่นๆ จากการประกอบธุรกิจสองค่ะโครงสร้างพื้นฐานพร้อม โครงสร้างพื้นฐานที่หมายถึงโครงสร้างเมือง ถนนหนทาง การสัญจร และโครงสร้างพื้นฐานระบบเทคโนโลยีสารสนเทศสมัยใหม่ ที่เกี่ยวข้องกับภาคการเงิน และสามนะคะบุคลากรพร้อม เพื่อรองรับตลาดแรงงานนะคะที่จำเป็นจะต้องใช้ทักษะเฉพาะด้าน ซึ่งในพื้นที่เรามีสถาบันอุดมศึกษาชั้นนำหลายสถาบัน รองรับการผลิตแรงงานอยู่แล้ว ส่วนด้านโครงสร้างพื้นฐานนะคะมองว่าหาดใหญ่มีความพร้อมเป็นทุนเดิม และหากมีการพัฒนาต่อยอดนะคะภาคเอกชนเขาก็พร้อมที่จะลงทุน เมื่อคิดอย่างรอบด้านหาดใหญ่จึงเป็นเมืองที่มีความพร้อมในทุกมิติ และก็ยังคงขาดแต่นโยบายผลักดันนะคะที่จะเอาจริงเอาจังเท่านั้น หากฝ่ายบริหารเอาด้วย การแก้ไขกฎหมายระเบียบต่างๆ เพื่ออำนวยความสะดวกแก่นักลงทุนก็คงจะไม่ใช่เรื่องยาก และเมื่อลงทุนมากองอยู่ที่หาดใหญ่แล้วนะคะ มันจะเป็นธุรกิจน้อยใหญ่ กลุ่ม เอส เอ็ม อี มีแหล่งเงินทุนที่เข้าถึงง่าย ส่งผลให้เศรษฐกิจในภูมิภาคเกิดการพัฒนาและขยายตัวตามไปด้วย เชื่อว่าศูนย์กลางการเงินนี้มันจะเป็น ที่มันจะเป็นนำไปสู่การคิดค้นนวัตกรรมใหม่ๆทางการเงินในอนาคต ซึ่งจะสามารถสร้างมูลค่าให้กับระบบเศรษฐกิจไทยอย่างมหาศาล และก็ฝากให้หน่วยงานที่ดูแลภาพรวมของประเทศด้านเศรษฐกิจ ด้านการเงินอย่างสภาพัฒน์และธนาคารแห่งประเทศไทยเข้ามาร่วมผลักดัน ศึกษาแนวทางในเรื่องนี้อย่างจริงจัง เพื่อสร้างขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศอย่างยั่งยืนค่ะ